เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC อีกคลิปนะครับผม นี่มาดูกระบะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ ถึงไหนแล้วเนาะ FC เนาะถึงไหนแล้วเดี๋ยวมาชมกัน นี่ครับ ก็เป็นนั้นว่า เสร็จ ขึ้นโครงขึ้นไรยึดเสร็จมาแล้วครับ เหลือ แค่ไล่เชื่อมครับ รอแผงข้างครับ แผงข้างเห็นชายใหญ่ว่าจะไปซื้อพรุ่งนี้ครับนี่ ระแนงก็ เสร็จแล้ว โอ้ ห่างเหินครับระแนงเรา ก็ไม่เป็นไรครับ งานก็ รู้กันอยู่เนาะ FC เนาะ ไม่ต้องบรรยายเยอะครับ ก็ถือว่า สวยจัดครับ ประหลัดบอก ดูอารมณ์อะไรแก เยอะพอสมควรครับ เอาบ่บันได บันได บันไดไปใส่สามลิงจ่อ ฮะ นี่ งานดีครับ เดี๋ยวพาไปซื้อ เดี๋ยวโทษทางไว้ เดี๋ยวเอาเลย ดู ก็เหลือแค่แผงข้างครับ แผงข้างเพราะว่า ยังไม่มีครับ แต่ว่าแก จะไปซื้อแล้ว ตู้รถได้ไหม คุณไปจอดหลายตุกคุณนะ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับนี่ เฮ็ดหยังนั่น
นะ
เฮ็ดหยังนั่น
เบิ่งซื่อๆนี่ละ
รถไฟคันนี่ สุราษฎร์ เอานัดเขาตอนไหนนี่
นะ
นี่ ปีใหม่บ่
มัน มีปัญหาเกี่ยวกัน สั้น มันจะเอากระบะยาว
อ๋อ
มันเลยบ่ได้กัน
รอคันใหม่
ถ้าจะเอากระบะ4 เมตรกว่าแต่มันเป็นเครื่องล่อมาเดิมจังนอกพอดีจะทันดำเลยเนี่ย3 เมตร
ช่วงรอมันเท่าไหร่นี่
3 เมตร 30
30อ๋อมันเป็นรถอะไรมา
ไม่รู้ไงครับ
เนาะ
ตอนมันมาเป็นหัวคัสซีมา
เนาะมาอย่างนี้เลยโอ้ดีเลยเนาะ
เป็นรถหัวครับ ดีครับ
นี่ครับ มีคันดีคันไม่ดีครับใจใหญ่ไม่เคยหมกครับบอกหมด
บอกลูกค้าอยู่ว่าเขาเลยบอกว่ารอเอาคันใหม่ก็ได้
นี่ อ๋อ เลยได้โอกาสเลยใช่ไหม
เพราะว่าเราอะ ต้องเลื่อนถอยหลังแล้วต้องต่อคัสซีอีกเนาะ
นะ อ๋อ
เขาเรียกว่าไม่อยากได้ต่อนะ
นี่ เดี๋ยวเรามาถามกัน ของผมนี่อีกนานไหมครับ
ประมาณปีใหม่ครับ
ประมาณปีใหม่ไหม
<laughs> ปีใหม่ครับ
ปีใหม่นี่ครับฟังไหมครับ
ทำงานอยู่นี่
FC
แน่นอนครับ
งาน อยู่นี่ต้องระมัดระวังนะครับ
<laughs> ตอนปีใหม่
แต่เข้ามาอูนี้แล้วออกไม่ได้ครับ ต้องอยู่ด้วยกันครับ
ไปว่าหนู
นี่
ไปเลย
ครับไปไม่ได้ครับถ้าไปก็โอ้เหมือนปลาลอยน้ำครับ
ผมว่านี่ยังไม่ปัญหาเราพี่มันก็เลื่อนเก็บวันหนึ่งสองวันก็จบแล้วนี่
ใช่2 วันน่ะ
แต่ไอ้นู่นน่ะ รถดินด่วนน่ะคัสซีโคตรนู่นน่ะโอ้
ดัดอีก นี่ครับแกบอกว่าของผมนี่วันสองวันก็ขยับเสร็จแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวห้องดินด่วนก็ซีมคดนะ ดีแล้วผมไม่เอาขนาดนั้นเนาะ
ใช่
เห็นไหมพี่บอก <laughs> ตายเลย
ผมเห็นแต่แรกแล้วขับมาก็รู้
นั่นแหละมันเอียง ไม่ผมมองมันคือ เอาเดี๋ยวมาดูหน่อย นี่ครับเดี๋ยวมาเสียบหางครับ อู้เดก้าครับ อู้เครื่องเงียบมากครับ มันจะเลี้ยวได้ป่ะลูกพี่ โอ้ ดูสิเขาจะเลี้ยวกันแบบไหน แฮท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  เอกเอก โอ้ อันนี้น่าจะเป็นแพหลังฟูโซ่นะครับเดก้า3ใบปัดครับอันนี้ ส่วนเครื่องก็ไม่รู้ครับยังไม่ได้ดูเลย งานก็รถอูเหมือนเดิมครับนี่ กระบงกระบะแล้วก็อย่างที่รีวิวไปเนาะซีเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมกันเรื่อยๆครับ ดูโอ้ สวยครับนี่ สองเพลาครับวันนี้ เฮ้ยสีอะไร สีหัวยาวป่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เครื่องอะไรครับนี่
นะครับ
นี่
เครื่องอีซูครับ
เครื่องอีซูใช่ไหมอ๋อครับครับ
ครับผม
<laughs> โดนซะแล้ว <laughs> โอ้ สุดจัดครับนี่ มีใบขับขี่ไหมครับ
ไปขี่ผมยังไม่รู้จักต้นมันเลยครับต้นมันยังไงครับ
อ๋อใช่ไหม
ครับผม
อ๋อรู้เลยไม่รู้จักใบมัน
ยังไม่รู้จักใบครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปปลูกให้ครับเดี๋ยวไปปลูกให้
ครับผม
<laughs> ของแท้ครับ นี่ครับสุดจัดครับโคตรขับนี่ดูท่าทางไม่น่ารอดครับนี่ <laughs> ไปบ้านผมนี่ไม่น่ารอดแน่นอนครับ <laughs> ดูหลังนะครับดูหลังนะครับซ้ายซ้ายก็ขวาอยู่โอ้ สุดจัดครับนี่ ก็สีอะไรก็สีหัวยาวเหรอ โอ้แต่เครื่องเงียบมากครับ อู้ เครื่องยาวครับ สุดจัดครับ นี่ เดี๋ยวไปไหนน่ะ ไปไหนน่ะเดี๋ยวมาคุยกันก่อน โอ้ ไม่ไหวเลยครับนี่ ท่านก็ซี่ยังวะไม่เงาเหรอ
โอ้โหในส่วนล่าง
เรื่องล้างผู้โซ่เนาะ
เออ ไม่วง
ไปเบิ่งกันซี่ เป็นแค่ซี่บางคน นี่ครับโอ้สุดจัดครับนี่คันนี้
โอ้หนัง
มาท่านนี่เบิ่งอยู่
เนื้อมันฟังคนหรอก
TX หรือเปล่าครับ
เดี๋ยว
ฮะ นี่ครับก็ กำลังใส่บันไดครับนี่
ไอตัว 7ไอตัว3,000ผม
นี่ไม่ต้องแน่น
ไอเอาประมาณ
โอ้ดีรถ
ใส่หางครับย้ายรถเกี่ยว โอ้คือใส่ง่ายเลย
ง่ายแล้วเขาออกแบบมาดี
คนเลนเยอะเลยเสียเบียร์
นะ
คนเลนเยอะ
อ๋อคนแรงเยอะ เดี๋ยวตอนเย็นก็หมด อ๋อมันไม่มีบูทเนาะมันเลยใส่ง่ายเนาะ
แม่ เอาชนเลย
เก่งในอูนี่ออกแบบเนาะพี่ต๊อก
ถึงอ่ะ
นี่มันมีบูทนี้เนาะ
แน่นอน
ใช่ไหม
จัดใส่ง่ายๆ
ไม่ได้หลวม
เขาแพ้พวกเขาอีก
สุดแล้ว
อันนี้มันแค่ซี่หัวเหย้าป่ะ
บ่หูเลย
นะ
รถมาสีเลยเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดได้นี่
นะ
เขาซื้อมาแต่ใส่
อ๋อ
พวกเขาออกแบบดีเขาทาเลย
นะ เนาะ
มันต้องไปออกมันตีจนว่าเหงื่อแห้ง
นั่นแหละ ก็ว่านี่ นี่เขาเพื่อเขานี่เห็นว่าเขาเพื่อไว้ได้เห็นว่า
ครับ เขาเฮ็ดง่ายๆเนาะ
นั่นแหละเขาเพื่อไว้มันใส่ง่าย มันไม่ต้องใส่บูท
เสียเบียร์เอาถือกันเนาะ
บอบอ บอ
มันจะเอาให้ง่ายๆเลย
บอ ผมไม่ได้ไม่ได้
ไป โอ้ยจะเอายาก้แท้เสียเบียร์
โอ ไม่ไหวครับนี่
ของง่ายๆบ่เอาเลย
ช่างแก้ วนี่จะจัดให้ผมอย่างเดียวเลยครับนี่ ไม่ไหว ไม่ไหว FC
เจอหัวปลาโทมือก่อน
นะ รถหยัง
นั่นแหละ
เอ้า ว่างไหน
ขึ้น
รถไผ
รถพ่อผม
พ่อเพิ่นน่ะ เอาเพิ่นไปเฮ็ดหยังมา งานก็รถอู่เหมือนเดิมครับนี่ ดูอะ โอ้ เดี๋ยวเรามารอชมคันของผมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชายใหญ่ก็ซื้ออะไรให้แล้วครับ อ้าว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ